ท่านผู้ชมครับจำครูหนิงได้ไหมฮะถ้าพูดถึงคดีเมียหลวงนะ
ครูหนิง
ครูหนิงเนี่ยมีสามีเป็นทหาร
อืม
แล้วตอนนั้นก็จับได้นี่เนี่ยดูคลิปนี้จำได้ไหม
โอ้ จำได้เลยคลิปฟันเสื้อผ้าเนี่ยจำได้เลย
เห็นไหม
บุกไปที่บ้านแล้วเจอ
อ่ะถูกต้อง
อยู่กับผู้หญิงแล้วเจอเสื้อผ้าผู้หญิงใช่ไหม
คือทีแรกเนี่ยจับได้ก็โทรไปเคลียร์ก่อน
อ๋อ
ฝ่ายนั้นยังฝ่ายนั้นยังบอกว่าโอ้โหก็ ก็ผัวพี่มัน ก็นึกว่าอาจจะเคลียร์ได้สุดท้าย
บอกเรา
เพราะปกติเขาจะไม่ค่อยได้กลับมามาที่บ้านนะฮะ
ค่ะ
แอบกลับมาที่บ้านเอ้าทำไมในบ้องในบ้านในห้องในนี่ ตะก้งตะกร้าผ้า เต็มไปด้วยเสื้อผ้าชุดชั้นในผู้หญิง
ของคนอื่นต้องใช้คำนี้ด้วย
ซึ่งไม่ใช่ของครูหนิง
แล้วแต่นี่บ้านครูหนิงไง
อ่ะถูกต้องเนี่ยฮะ
แกฟันหมดเลยดูสิ
นี่นี่นี่เห็นไหม
แกเอามีดเฉือนหมดเลยน่ะ
อือ ตอนเป็นข่าวดังนะ
ใช่ค่ะเห็นคลิปปุ๊บจำได้ปั๊บเลยอ่ะ
แล้ว นี่
เราก็ไม่ได้อยู่แล้วเราก็ไม่นิยมใส่แบบนี้
อืม
มันไม่เรียบร้อย
นี่ อุ้ย
อ่า
อุ้ย โอ้ย พี่น้องปูคงไม่ใส่ยกทรงอะ
ครูหนิงก็เลยตัดสินใจฟ้องหย่ากับสามี
ค่ะ
แล้วก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยเป็นมือที่สามด้วย
ค่ะ
เวลาก็ผ่านมาจนแบบโอ้โห คือพูดตรงถ้าไม่เห็นภาพก็ลืมอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ล่าสุดนะฮะทนายความของครูหนิง ก็คือทนายเมียหลวง
อ่ะ
ทนายพัฒน์ทนายอนุสรณ์อสุรพงศ์นี่ทนายเมียหลวง
ทนายเมียหลวงเนาะ
โพสต์ข้อความล่าสุดนะครับบอกวันนี้เป็นวันนัดฟังผลคำพิพากษาคดีครูหนิงที่เป็นข่าวโด่งดังผลปรากฏว่าครูหนิงชนะในศาลชั้นต้น โดยศาลตัดสินให้คู่กรณีชำระค่าทดแทนให้กับครูหนิงเป็นเงิน ห้าแสน บาท พร้อมด้วย อัตราดอกเบี้ยตามกฎหมาย อ่านี่ฮะศาลชั้นต้นนะฮะให้ฝั่งมือที่สามเนี่ยต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ครูหนิง ห้าแสน บาทนะครับ
ค่ะ
ยังมีโพสต์หนึ่งนะฮะเป็นรูปภาพที่เขียนข้อความบอกว่า ทะเบียนสมรสไม่ได้มีไว้มัดใจผู้ชายแต่มีไว้ฟ้องชู้
โอ้โห
กล้าเป็นชู้ ก็ต้องกล้าจ่ายด้วยนะคะ
ปังไม่ไหว
นี่ แล้วมีข้อความระบุอีก
มีอีกเหรอคะ
ใช่ บอก แซบห้าแสน
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะอรัชพร แซบไหม
ฟังแล้วรู้สึกขนลุกเลยค่ะ
เออ
แซ่บห้าแสน
พร้อมบรรยายต่อ นะ บอก คดีพี่เป็นคดีตัวอย่างคดีหนึ่งที่อยากทำให้สังคมรู้ว่าทะเบียนสมรสที่จดไปมันมีค่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับผู้กระทำความผิด ครูหนิงกล่าว นี่เห็นไหม
นี่
อ่ะทนายเมียหลวงนะเบอร์โทรข้างบน
<chuckles> คือยังไงคะ ฝากไว้ให้คริส
ของทนายพัฒน์เขา
เออ
ไม่ได้โฆษณาแต่เบอร์โทรมันติดมาพอดี
มันติดมาที่ชื่อ Facebook เขาพอดีอะเนาะ
นี่นะฮะอ้าวก็อย่างที่เห็นแล้วครับเหตุการณ์ต่างๆก็เหมือนที่ท่านเห็นคลิปกันมาก็ท้าความกันแล้วก็รู้ผลณขณะนี้ละ
อืม
ทนายพัฒน์บอกเป็นศาลชั้นต้นนะ
อา โอ๊ย อย่างงี้นี่ เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครเจอเคสอะไรแบบนี้ สงสัยคงไม่ได้มีข่าวมาให้เราเล่าแล้วมั้ง สงสัยตรงไปที่ทนายเลยหรือเปล่า?
มันก็ต้องโอ้โหนี่แล้ววันนั้นคลิปเยอะเหลือเกิน
ก็รื้อทั้งบ้านน่ะค่ะ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราทราบผลคำพิพากษาของศาลชั้นต้นตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ไปหาครูหนิงนะฮะ
ค่ะ
ครูหนิงก็บอกว่าที่ดีใจที่ศาลให้ความยุติธรรมกับผู้หญิงที่ออกมาต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองเพื่อให้รู้ว่าทะเบียนสมรสไม่ใช่แค่กระดาษใบเดียว
อืม
ทนายความได้เรียกค่าเสียหายกับอีกฝั่งหนึ่งไปเนี่ยคือหนึ่งล้านนะ
ค่ะ
แต่ศาลตัดสินให้ชดใช้ห้าแสน ซึ่งตัวเธอก็พึงพอใจกับผลการตัดสินของศาล
อืม
คู่กรณีที่เป็นมือที่สามเนี่ยครูหนิงบอกว่าเจอล่าสุดคือ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นวันนัดสืบพยานในศาล
ค่ะ
ซึ่งดูจากท่าทางของอีกฝั่งหนึ่งดูเขามั่นใจว่าจะชนะคดี
ว่าเขาจะชนะ
อ่าขณะที่ครอบครัวของฝั่งสามีของครูหนิงเนี่ย ก็ไปเป็นพยานให้ฝ่ายคู่กรณีด้วยนะ
โอ้
ครูหนิงบอกวันนั้นครูรู้สึกโดดเดี่ยวมาก
อืม
แต่ยังมั่นใจในความถูกต้อง จนวันนี้ศาลมีคำตัดสินศาลชั้นต้นมาให้ครูหนิงชนะคดีอีกฝั่งหนึ่งต้องชดใช้ค่าเสียหาย ห้าแสนบาท
อืม
อ่าแล้วเรื่องของสามีอ่ะ
เออค่ะ
ที่เป็นทหารน่ะครูหนิงบอกตอนนี้เขาลาออกจากทหารไปแล้วลาออกจากราชการแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างเพราะไม่ติดต่อกันแล้ว
ยัง
เจอล่าสุดนู่นเลยยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา วันที่ศาลนัดสืบพยานเหมือนกัน
อืม
เพราะว่า สามีของครูหนิงเนี่ย ยื่นฟ้องหย่า ไม่ใช่ครูหนิงยื่นฟ้องหย่าสามีนะ
อ้าว สามียื่นฟ้องหย่าเหรอคะ?
อ๋อขอขออภัยฮะสามีเธอครูหนิงก็ได้ยื่นฟ้องหย่าเหมือนกัน
เออ
อ่าขออภัยอ่าครูหนิงเนี่ยยื่นฟ้องหย่าสามีเหมือนกัน ให้เหตุผลว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วมีการเอาเรื่องเนี่ย โอ้ยขออภัยขออภัยถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วคือสามีของครูหนิงเนี่ยยื่นฟ้องหย่าครูหนิง
อ้าว เหรอคะ?
แหมผมอ่านแล้วผมงงเอาเป็นว่าครูหนิงยังไม่ทันยื่นฟ้องหย่าสามีเลย
สามีชิงยื่นก่อน
สามียื่นฟ้องหย่าครูหนิงก่อน บอกว่าครูหนิงเนี่ย ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเอาเรื่องไปร้องเรียนต้นสังกัด
อืม อืม
จนเขาไม่ได้เลื่อนชั้นยศ
ค่ะ
พี่ออกมาเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง เพื่อแสดงให้รู้ว่าทะเบียนสมรสเนี่ยมันไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเดียว มันมีราคา คนไหนที่กระทำผิดละเมิดสัญญาการสมรสละเมิดทะเบียนสมรสของพี่ คนนั้นจะต้อง เสีย เสียอย่างแน่นอนค่ะ ทนายของพี่เรียกไปหนึ่งล้านบาท นะคะ แล้วก็ศาลท่านก็เมตตา พี่ถือว่าพี่พอใจนะคะ ในในจำนวนห้าแสนบาท
ตอนนี้เขาใช้ชีวิตอยู่อย่างไร
ตอนนี้เท่าที่พี่ทราบนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจริงว่าเขาได้ลาออกจากราชการไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเขาจะใช้ชีวิตยังไงนั้น อันนั้นพี่ไม่ทราบ พี่เห็นหน้าเขาอะครั้งสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เขาเขาฟ้องหย่าพี่ ค่ะ ใช่ค่ะ เขาฟ้องหย่าพี่เขาเหมือนกับยื่นคำฟ้องเมื่อวันที่เอ่อจำวันที่ไม่ได้แต่ช่วงประมาณเดือนมิถุนายน
อ่านี่สามีครูหนิงเนี่ยยื่นฟ้องหย่าครูหนิงแต่ครูหนิงบอกว่าคดีที่สามีฟ้องหย่าศาลนัดสืบพยานอีกครั้งสิบสองตุลาคมนี้นะครับยืนยันว่าจะไม่ยอมเซ็นใบหย่าให้กับสามีอย่างแน่นอน
อืม
ส่วนคดีอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมือที่สามเนี่ยเมียน้อยเนี่ยอันนั้นศาลชั้นต้นนะ
ตัดสินไปแล้ว
อืมก็ต้องรอดูต่อไปว่าเขาจะอุทธรณ์สู้คดีหรือเปล่า
นะคะ